สวัสดีจ้าพี่น้อง พอดียายบุญออกมาสวนเนาะ นี่พ่อลุงลาวสานแห มาเบิ่งพ่อลุงเพิ่นสานแหค่ะ เล่นอยู่สวน อยู่เป สวนดงจ้า อันนี้สานโดนแล้วบ่พ่อลุงนี่
แล้วก็สาน 3 มื้อ
โอ้ 3 มื้อคือได้หลายแท้ พ่อลุงเพิ่นสานได้ 3 มื้อว่าซั่นจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขนาด 3 มื้อยังได้หลายเนาะ จักมื้อจั่งสิแล้วบาดนี้
เป็นเดือน
<laughs> เป็นเดือน โอ้ เก่งอยู่ เป็นเดือนก็เก่งอยู่ค่ะพี่น้อง ซั่วสิแล้ว วิถีชีวิตจ้า วิถีชีวิต สานแล้วก็ไปตึกค่ะ บ่ต้องไปซื้อเอาเนาะ สานแล้วก็ไปตึก ตึกหาปลา แต่ว่าคนรุ่นหลังคือสิเฮ็ดบ่เป็นล่ะค่ะ ตอนนี้ คือสิสานบ่เป็นแล้ว นี่พ่อลุงเพิ่นเป็นคนรุ่นก่อนๆ เนาะ 75 ปีแล้วเด้จ้านี่ แม่นบ่พ่อลุง ฮะ 76 แล้วบ่ 76 ปี ตายังดีค่ะพี่น้อง ตายังดี สานแหได้ 76 ปี หาเบิ่งยากได้จ้าแหเนาะ ซั่วสิสานได้ ส่วนมากก็ไปซื้ออยู่ตลาด นี่ฝีมือล้วนๆ ค่ะ นี่ฝีมือล้วนๆ ยายบุญนั่งอยู่เป พ่อลุงลาวก็สานแหอยู่นี่ อยู่เก้าอี้ฮ่มม่วง ใต้ฮ่มม่วง มื้อนี้อากาศครึ้ม ฝนบ่ตก แต่ว่าครึ้ม จักหน่อยสิตกอยู่ก็บ่จักจ้ะ ขนาดว่าอยู่นี่ฝนครึ้มๆ ฟ้าครึ้มๆ เนาะ แต่ว่าคิดว่าสิตกอยู่เด้ เป็นตาตกอยู่ แดดออกมาจักหน่อยจั่งตกก็ได้ดอกค่ะ <laughs> จักหน่อยค่ะสิออกไปเก็บเห็ดพุ้น อยู่ในดงพุ้น เดี๋ยวไปธุระก่อนแป๊บหนึ่งจั่งกลับออกมาเนาะ พาเบิ่งพ่อลุงสานแห ไปเบิ่งใกล้ๆ บ่ พ่อลุงลาวสานแห เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เนี่ย สุดยอดเลย แจ้งบ่นี่ พาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ก็ยังสิเป็นมืดๆ เนาะ ต้องหันทางมา โอ้ น้ำบักจับด้วยนี่พ่อลุง บรรยากาศดีดี พ่อลุงลาวก็สานไปเรื่อยๆ สานไปสานมาก็สิแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะ เก่งอยู่เด้ เก่งอยู่เด้จ้า สานได้ไปแหเป็นผืนเนาะ สุดยอดเลย พาชมบรรยากาศสานแหพุ้นจ้า ยายบุญก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณหลายๆ จ้า